สวัสดียามเย็นค่ะเพื่อนๆ หายกันไปนานเลย วันนี้พอดีเห็นมีต้นไม้ชนิดหนึ่ง เป็นไม้ใบนะคะ กำลังเริ่มสวยงามและฟูมากเลยในช่วงต้นฝนแบบนี้ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆทำความรู้จักอะค่ะ เราเรียกกันว่าต้นพรมญี่ปุ่นนะคะ เป็นไม้ใบที่นำมาตกแต่งสวน แล้วให้ความรู้สึกสวยงาม และราคาก็ไม่แพงนะคะ เวลาเราชำเราก็จะเลือกไหลแบบนี้นะคะ จะมีต้นน้อยๆอย่างนี้ออกจากแตกออกมาจากต้นเราเรียกกันว่าไหลนะคะ ก็จะเอาไปชำในกระถางเล็กๆก่อน หรือบางทีก็จิ้มลงไปในกระถางได้เลย แต่ที่จะมาแสดงให้ดูวันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ชำอยู่ในกระถางแล้ว แล้วเอามารีพอตในกระถางใหม่ๆนะคะ พอเวลามาวางรวมๆกันแล้วมันจะสวยดี ไปดูกรรมวิธีการทำกันเลยค่ะ และนี่คืออุปกรณ์นะคะ และวัสดุที่ใช้ปลูก เราก็จะมีกระถางใหม่ อันนี้ไปเอากระถางเก่ามายังไม่ได้ทำความสะอาดแต่ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็จะมีกาบมะพร้าวสับหยาบ ที่บ้านจะใช้กาบมะพร้าวสับหยาบในการเปลี่ยนเครื่องปลูกหลายๆชนิดนะคะ เพราะว่าพวกนี้จะทำให้รากเล็กๆเดินได้ดี ส่วนนี้ก็จะเป็นไหลจากที่บอกคือเด็ดมาเราก็มาชำในกระถาง3นิ้ว ด้วยขุยมะพร้าวสักหน่อยให้รากเดิน เวลาเอามารีพอตรวมกันในกระถางแบบนี้อ่ะ เหมือนเป็นการปลูกใหม่นะคะ มันก็จะทำให้เป็นพุ่มใหญ่สวยและฟูไว ต้นฝนอย่างเงี้ยเหมาะกับการทำมากเลย เพราะว่าจะทำให้ไหลแตกได้ดี ส่วนอันนี้ก็จะเป็นออสโมโคสนะคะ เป็นปุ๋ยละลายช้า เราจะใส่ปนลงไปในเครื่องปลูกนิดหน่อย เพื่อที่จะทำให้รากเดินดีมีอาหารนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็เอากาบมะพร้าวสับหยาบใส่รองก้นไปก่อน ประมาณเศษ3/4ของกระถางนะคะ ปกติบางท่านเขาก็เอากาบมะพร้าวสับไปแช่นะคะ เพื่อว่าให้สารเทนนินที่เป็นสารสีน้ำตาลเนี่ย ในกาบมะพร้าวสับเนี่ยออกไป แต่ที่บ้านไม่เป็นไรค่ะ ใช้แบบนี้ได้ แล้วก็ใส่ออสโมโคสลงไปประมาณนี้นะคะ เท่านี้เองง่ายไหมคะ เอาตัวที่แตกรากแล้วเห็นไหมคะ จะมีรากฝอยๆอ่อนๆ กล้องอาจจะไม่เห็นนะคะนิดนึง ใส่ลงเลย วางจัดเรียงให้ดูแบบ เป็นแบบมี กระจายเต็มๆกระถางนะคะ เวลาน้องฟูขึ้นอีกนิดนึงจะสวยมาก ค่ะ ทีนี้ก็คือใส่กาบมะพร้าวเกือบเต็มแล้วนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้ เห็นไหมคะ จะดูเหมือนเป็นแบบการรีพอตออกมาในกระถางใหม่ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเช้าเย็น เก็บไว้ในที่ที่ยังไม่มีแดด เป็นแดดลำไรอะค่ะ พอสักอาทิตย์หนึ่งก็จะฟูเต็มสวย ลองไปเลี้ยงกันดูนะคะเพื่อนๆ เรียกว่าพรมญี่ปุ่น น่ารักดีค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ